ดูนักมวยดินักมวยดิ มาดีมาดีมวย
อยู่ไปฝั่งนู้นครับเดี๋ยวผมจะให้ชุดมานี่กัน
เฮ้ย ไอ้ไกเอาวีกดวีการ์ดเอาการ์ดลง เราจะไม่โชว์การ์ดตอนนี้เว้ย
อันนี้ชุดผู้ชายครับเดี๋ยวของผู้หญิงแป๊บนึงนะครับ
ไหนอะผมไม่เห็นอะ
เออหนูไปต่อยกับเขาหนูลืมดูเลือดตัวเอง
กดแท็บเก็บได้เลยครับ
แล้วมีแหวนแก๊งแล้วเหรอ มีแหวนแล้วเหรอ
นี่ครับของผู้หญิง
มีตั้งนานแล้ว
เหรอเห็นเมื่อวานแก๊งมึงโดนไม่มีแหวนนะ2-3 คน
แก๊งใครแก๊งหนูนะ
เออ
ใครวะ
ไอ้ไกไม่ได้เสียงมันโลเพอยู่ข้างหลังไหมอัปเปอร์คัตไอ้ที่อะไร
นั่นหนูไม่รู้อะ
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวสิ
แล้วที่ออกกันนี่ไม่ใช่วอร์ดตำรวจด้วยนะวอร์ดหมอ
อืม
ใส่ยังไงอันนี้คือผมใส่แล้วใช่ไหมแต่มันมองไม่เห็นใช่ไหม
ฮัลโหลครับถอดรบกวนถอดชุดกันออกก่อนก็ได้ครับ
แล้วของมันจะของมันจะหายไหม
ไม่ไม่หายครับไม่หาย drop ไปก็ได้เดี๋ยวพวกผมเก็บของไว้ให้
ของรางวัล ของรางวัล
ไกเราปลดอาวุธแล้วนะเพื่อน อ๋อปลดรองเท้าปะ
เฮียเย็ด
อย่างนี้ก็ได้ครับ ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้เพราะว่า มันไม่ได้ใส่เกราะไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อกระเป๋าคือใส่ไว้ก็ได้ใช่ไหม
สะพายกระเป๋าไว้ได้ครับสะพายกระเป๋าไว้ได้ครับ
อ๋อโอเค
คนนี้คือ
ไอ้ไกมึงดู
ไอ้เหี้ยหำไอ้เหี้ยหำ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ไอ้เหี้ยนี่หำยาวด้วย ไอ้เหี้ยนี่ชอบทำหำ
อ่ะครับใส่ชุดได้เลยครับ
จุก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 แหมนจุกแหมนฮุบฮุบฮุบเฮ้ย
นี่ครับกางเกง
ตอนนี้กูใส่เชิงป่าวะ
ผมกลัวดำ
อะไรอ่ะ
งัดกับทุกคนอะครับแค่เปิดรถก็เปลี่ยน
ประสบได้ชื่ออะไรวะเพื่อน
ฮุบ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 มึงดูท่ากูฮุบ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 แล้วคิดดูว่ากูใส่หมูป่าด้วยไอ้เหี้ยกูควิดอ่ะกูควิดอ่ะ
แค่เปิดรถก็เปลี่ยน
เฮ้ยไอ้นี่มันจะโดนของกูไหมเนี่ยมันเดินมาตรงไมค์ของกูเนี่ย
เอาไป
ไอ้นี่มันหล่อนอะไรวะ
รบกวนถอดชุดนะครับเสื้อ
อะไรนะครับ
รบกวนถอดเสื้อนิดนึงครับเพราะว่ามันป้องกันพวกหมัดอะไรได้นะ
ไอ้ไกด์ถอดรองเท้าด้วยดิ
ถอดทำไมอะ
เดี๋ยวมันกันเวลามันเตะอะมันเตะ
ไม่เวลากูเตะใช่ไหม
เออ
กูใส่ combat อะ
เออ
ใส่ combat แล้วกูเตะมันแรงอะเตะเข้าท้องอะเหี้ยท้องร่วงอะ
นาทีเดียวเอง
เดี๋ยวแล้วมึงดูหมวกกูเนี่ยกันหัวเนี่ยกันหัวแตกเนี่ยเหี้ยมึงดูดิเหี้ยเหมือนหมอเลยกูเหี้ยมีแว่นด้วยเหี้ยวัดไข้ปะเนี่ย
อย่างนี้ผมก็มาซุ่มฟาร์มคนเดียวได้ใช่ไหม
การจับคู่ให้นะครับ
เตะเออมาฮู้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 เดี๋ยวว้าเชี่ยมาดิว้าฮู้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 
เฮ้ยเยสเยสเยสมี footwork ด้วย
เย็ดไม่เชิง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหมุนสล็อต
ไปต่อย
นะทุกคนรอแป๊บนึง
ถอยต่อย
ไอ้นี่ให้
ต่อย
ทุกคนเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะครับเดี๋ยวผมหมุนสล็อตรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ครับ โอเคครับทางเซิร์ฟเวอร์มีอยู่แค่นี้
ไอ้ไกด์ ตอนนั้นกูเตะมึงอ่ะกูทำไงวะ
ไม่รู้ว่ะน้องแบบ
อ๋อโอเค
ว้ากดไง
กด A กด A กด A
มาแล้ว
ไหนวะไหนวะ
นี่ดูกูจะเตะ
มันกดยังไงเรา
กด A ไง A ค้างแล้วกดคลิกซ้าย
ไหน
มึงเรียน skill boxing มาเท่าไหร่
น้อยอ่ะ
กูเรียนมา
เป็นวัยรุ่น boxing เลย
you know ชนะ number one
ขนาดนั้นปะวะ
ชนะ number one you know ชนะ number one
ต่อยกับแม่งที่
ปล่อยเบาปล่อยมันเบาปล่อยมันเบาไป
ชนะ number one you know ชนะ number one ชนะ number one
เฮียมีแต่มาต่อยด้วย มาดิ boxing กูมันแค่เท่าไหร่เองอ่ะ มันดูยังไงวะ
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับน้องๆเอ้ยอย่าไปคิดเลยเฮ้ย
มึงกดตรง ไม่รู้ว่ะ
โอ้ขี้อะไรตรงเนี้ยขี้เป็นที่เป็นทางเลย
แต่กู up มา basic อะขั้น basic
โอ้เก็บขี้ด้วย
นึงนะ
จุ่มแหละ
กู up boxing
มึงไม่ได้ up boxing มาเลยเหรอ
มีอยู่นิดนึง มันมี boxing แล้วมันมีขีด
ไม่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไงเปอร์เซ็นต์ในการ
1ใน4
up ไปอีกขั้นหนึ่ง
ของกู 64%อ่ะ
ก็จะ up แล้วมั้ง ของกู15,000เต็มแสนอะของมึงเท่าไหร่
ฮะ ของมึง15,000เหรอ
เออ
ของกู60,000
60,000เต็มเท่าไหร่
เต็มแสน
ผมไม่ได้โกงเลยครับ
อย่างงี้กูไม่รู้แล้ว แต่กู up skill boxing ตอนหน้าเริ่มต้นอะมา basic
แต่ยังไงวะ
ไปตำรวจได้มาจับอ่ะ
แต่มึงลองกด
ผมไม่ได้โกงเลยดูใน
กดดี
มือผมได้
กดดีแล้วไอ้นี่ดิ กดดีแล้วเตะดิ
หรอ ไม่มีใครคุย
ฮัลโหลครับ
นี่ไงกดดีก็เตะขวาไง
ผมครับผม
เนี่ยกดดีเตะขวาไอ้ไกด์ กด A เตะซ้ายกดดีเตะขวา
ตัวมันไอ้นี่ป่าวะ ตัวมันใหญ่เกินป่าวะ
เดี๋ยวฝั่งนู้น ใคร250 IQ ครับ
เอาล่ะ
อะไรวะ250 IQ
มึงไง
กู25
ใคร250 IQ ครับ
25ป่ะครับ25ป่ะครับ
25 IQ ครับ
250 IQ
กด F2 เลยครับ
ไอเนี่ย
กดอะไรนะ
โอเคเดี๋ยวผม
กดอะไรนะ
น็อตจีขึ้นไปรอบนเวทีเลยครับ ขึ้นไปรอบนเวทีเลยครับ
เอากูถอยแล้วเหรอ
สักคำแพงปะบาทอะ
ตอนนี้ลดอยู่235 229
เล่นได้กี่คน
เตะเอาให้มันจุกอะเอาให้มันจุกอะ อัดคิวไว้ดิ
อันนี้เลือดเต็มมาทั้งคู่นะครับ
เต็มครับเต็ม
ไม่เห็นได้ยินเสียงไมค์เลย
ครับผม
มันเล่นได้กี่คนพี่
เยอะเยอะ
มันเป็นเซิร์ฟ
ผมจะนับ3 2 1เตรียมตัวเริ่มนะครับ
หน้ากากแก๊สกับหน้ากากผีใครผู้ชนะ
เฮ้ย สายเชี่ยวะ
พรุ่งนี้ เดิมพันด้วย
200
มา3
มึงไม่กัดมวยอ่ะเพื่อน
2 1เริ่มครับ
ต่อยมึงกันเลย
เฮ้ยไอ้เคเอา
ไอ้ไก่ไอ้ไก่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่
มึง first person หรืออะไรอ่ะ
ไม่กูธรรมดา มันว้าไปเพื่อนมันว้าไป
อย่าฟ้าอย่า first อย่า first เฮ้ยมันอยู่สวย
เอาละครับ
กระโดดไปกระโดดไป
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เฮ้ยหลบไว้หลบไว้เย็บเลยเย็บเลย
บัดชุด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 
เตะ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 เข้ากลางลำเตะเข้ากลางเตะเข้ากลางลำเตะเข้ากลางลำมันเตะมันดิมึงไม่เตะมันวะ
เตะไม่ได้
เห็นไหมไอ้เหี้ย
ทำไมเวลา
เตะไม่ได้ไอ้เหี้ย เตะมันมึงต้องเตะมันมันจุกอ่ะมันจุกอ่ะมันจุกอ่ะ ขี้ซ้ายเข้าไว้มันอยู่ทางขวาเฮ้ยมึงหลบไว้อยู่ทางซ้ายมึงอยู่ทางซ้ายมึงอยู่หน้ามึงยับเข้าไปเดี๋ยวโอ้ยมึงโดนสองหมัดโดนสองหมัด
กันดีกว่าใครเป็นผู้ชนะ
หนีอ่ะหนีดิเหี้ยเอ้ามันอยู่หลังมึงหนีไปไหน
ใช้ลงมาครับเดี๋ยวโดนลูกหลงนะ
เอาเฮ้ยมันอยู่นั่นแหละสวยสวยสวย
มันเจ็บ
มันรัวมันรัว สวยมันรัวมันรัว สวยเพื่อนสวยเพื่อน สวยเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมัน
เรียบร้อยมีการ
มันร่วงอ่ะ
กูเก็บผิดกูกดผิด
เอ้ยเขานอนเขาสายหมอก
เฮ้ยเฮ้ยเหยียดแค่ มึงหมัดเครื่องควายได้นะตอนที่มึงวิ่งต่อยอ่ะ
ยิงดิ
ไปเย็บมาเย็บมาครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะหมัดเครื่องควาย
กูโดนอย่างเดียวเลยปัดควายมึงเนี่ย
เอ้า
ต้องชนว่ะต้องชนว่ะ
ไม่มีเชิงไม่มีเชิงแล้วตอนเฮ้ยเลือดไข่มาน่ะเลือดไข่มาน่ะเฮ้ย สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ต้องชนว่ะต้องชน
เฮ้ยเพื่อนมันเหนื่อยอย่าแลกเพื่อน มันเครื่องควายมันเครื่องควายมันเครื่องควาย ไอ้นั่นน่ะจังหวะนั้นน่ะ
มันเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเหนื่อยกัน
เฮ้ยเลือดมึงหลงเลือดมึงหลงอ่ะเลือดมึงไหลไอ้เพื่อน
มันโผล่มาไว้
มันเครื่องควายไอ้เหี้ย เออมันเครื่องควายนั่นแหละน่ะเซแล้วเซแล้วถอยถอยเซแล้วถอยสุด
เอ๊ะ เลือดกูเหลือ7%
อ้าว ตอนนี้น็อตจีได้สลบไปแล้วนะครับ
เพื่อนกูชนะว่ะไอ้เหี้ย
มึงดูตัวกูเดินดิกัน
เพื่อนกูต่อยกันอยู่เนี่ยเหี้ยเป๋เลย
ดูกูเดิน
เอาแวนนี่คืออะไรพี่
ไกด์กูกำลังจะตาย
เอาแวนเน็ตเปิดเน็ตดิ
รีไว้ได้ครับรีไว้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวรีไว้ให้ คู่นะครับ
รู้เรื่อง
นึกว่าจะเกิดแก๊งคานิบอลกันแล้ว
เลือดเหลือ6%
เหี้ยเกือบตายเหี้ยแม่แต่ต่อยนะที่นะ
เออ
แต่มึงต่อยกูเตะมึงเตะกูจุกเลยอะ
นาบีบ้านเนี่ยว่าเพื่อน
ห้ามโดของก่อนนะฮะ
ไอ้ไกด์ต้องเดินตลอดเวลา
นะครับ
ต่อยเรื่อย
ของนะครับเห็นนะครับ
เดี๋ยวจะมีรถอีกนะฮะ
มันต้องตกเป็นของผมเลยมันต้องตก
มา
ลุกไหมเนี่ยลุกเปล่า
พ่อหำน้อย
โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมี emergency bandage ให้นะครับยืนเฉยๆครับอย่าเพิ่งหนีครับ
แค่นี้ได้ปะ คือได้ของเลยปะวะ
ลองเปิดกระเป๋า
ได้ ได้
อยู่ด้านล่าง
ไอ้นายมีบ้านยัง
นี่คือคนทั้งหมดของเซิร์ฟมันปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีคนที่ไม่เล่นด้วยเว้ย
อะไรอ่ะอันนี้พี่เล่นกิจกรรมต่อยกันอยู่เหรอ
เออโคตรมันอะโคตรเทิงอะ